สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่หนอนหนัง ถ้ากดเข้ามาดูคลิปนี้รู้สึกว่าชอบใจชอบใจก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนอนหนังด้วยนะครับ Hellboy The Crooked Man ตอนแรกก็เหมือนว่าจะเอาเข้าโรง สักพักเฮ้ยแมวละเข้าซีมิงดีกว่า ติดติดขัดขัดลุ่มลุ่มนอนนอนมาตลอด และบ้านเราก็ดูได้แล้วนะครับเพราะว่าสุดท้ายเขาก็เอาลงสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็บ้านเราดูได้ที่ Max มีภาคไทยด้วยเผื่อใครอยากจะดูภาคไทย ต้องบอกว่าHellboy The Crooked Man เนี่ยหลังจาก ภาคที่เป็นเหมือน ภาคตอนปี 2004 ตอนของเกลโมเดโตโรอะไรตอนนั้นนะครับชุดนั้นนะหลังจากนั้นก็มีการพยายามทำอยู่นะเมื่อปี 2019 ก็มีพยายามทำรอบหนึ่งนะครับซึ่งมันก็ดูไม่ดี ใช่ปะนี่ก็ถือเป็นความพยายามอีกครั้งที่ ช่วงแรกที่ประกาศอ่ะ มันดูดีมากเลยเว้ยเพราะว่าได้ผู้กำกับไทเลอร์เนเวอร์ดีนคู่หูไทเลอร์เนเวอร์ดีนเนี่ย เขากำกับพวกแบบ Crank อะไรมาก่อน ไม่พอนะ คนที่มาช่วยพัฒนาบทเขียนบทในภาพยนตร์เลยนะ คือตัวไมค์มิกโนล่าคนที่เขียน Hellboy นี่แหละมาร่วมเขียนบทและพัฒนาบทด้วย นะครับมันจึงมีจุดหนึ่งที่ใครหลายๆคนน่ะบอกว่าจุดนี้ของ Hellboy Crooked Man น่ะ เนี่ยถือเป็นจุดที่โอเคพวกเขารู้สึกว่ามันอยู่ใน position ที่มันไม่เลวก็คือถ้าใครดูแล้วนะคุณจะรู้สึกได้ว่า Hellboy The Crooked Man ภาคเนี้ยมันจะ feeling เหมือนแบบ เปรียบเทียบกับอะไรเดีย เปรียบเทียบกับซีรีส์ก็ได้Supernatural feel นั้น feel นั้นเดินทางล่าผีแล้วก็บรรยากาศของภาค The Crooked Man รอบนี้เนี่ยเน้นไปที่ผีปีศาจตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า The Crooked Man เลยตัว Hellboy เดินทางกับบ๊อบบี้โจนะครับหญิงสาวที่จริงๆก็มีความสามารถในการใช้เวทมนต์อะไรด้วยนะแต่ว่า เหมือนในภาค The Crooked Man ที่เราดูเนี่ยยังไม่เคยลองใช้เวทมนต์ยังไม่เคยอะไรนะครับก็มาลองใช้ก็มาเปิดตัวกันตอนนี้นะแล้วก็บรรยากาศก็จะแบบเหมือนได้ feel แบบเหมือน horror ติดเหมือน thriller หน่อยอะไรอย่างนั้นเขาบอกว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่ ใครหลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยคือจุดที่ดีของ The Crooked Man แต่เผอิญว่า The Crooked Man น่ะมันมาอยู่ใน Hellboy ที่มันพังมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าเข้าใจไหมมันเลยส่งผลให้ภาคนี้มีข้อจำกัดเยอะเรื่องทุนเรื่องอะไรก็โดนตัดถ้าใครไปดูอ่ะคุณจะรู้สึกได้ว่า CG แม่งก็เหี้ยเหมือนหนังเกรด B เลย ใช่ไหม CG แม่งก็เหี้ยก็ลอยมันไม่ใช่ลอยเฉพาะแบบตัวปีศาจแบบว่าปีศาจ CG เยอะๆแล้วมันดูลอยอย่างนั้นไม่ใช่นะมันลอยมันแข็งทื่อตั้งแต่แบบรถไฟวิ่งตั้งแต่อะไรอย่างนั้นเลยเริ่มซีนแรกมาก็คือเห็นรถไฟวิ่งลอยๆเลยทุนมันน้อยมากสำหรับ หนังซูเปอร์ฮีโร่และแฟนตาซีแบบนี้นะ สำหรับหนังสเกลนี้มันคือมันน้อยมากใครหลายๆคนนักวิจารณ์ทางฝั่งต่างประเทศคนดูส่วนใหญ่อะเขาก็รู้สึกว่าเสียดายที่ไมค์มิโนล่าเขาแบบอุตส่าห์ลงมาช่วยพัฒนาบทด้วยซึ่งเส้นเรื่องมันก็ดู เข้าทีนะดูเข้าทีจริงๆเข้าทางผู้กำกับตัวไบรอันเทเลอร์ด้วย แต่ว่า ไบรอันไทเลอร์ไม่ได้มากำกับคู่กับมาร์คเนเวอร์ดีนนะ เขากำกับคนเดียวไบรอันไทเลอร์กำกับคนเดียวแต่ใครหลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกว่าแบบโอ้โหแม่งจริงๆมันเข้าทางมากนะ เฮลบอยมาอยู่ในสถานการณ์หนึ่งมาอยู่ในป่าเนี้ยหุบเขาตรงเนี้ยแล้วก็มาสืบหาคดีว่าเฮ้ยในบ้านนี้เป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นแล้วในเรื่องมันจะมีการเล่าที่แฟนการ์ตูนเขาบอกกันนะผมไม่เคยได้อ่านการ์ตูนเหมือนกันทางฝั่ง Dark Horse เนี่ยก็ไปทำการบ้านมาแล้วเห็นเขาบอกกันว่า ถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน Hellboy The Crooked Man เนี้ยกับ บรรยากาศที่เขาเคยอ่านเคยสัมผัส comic อ่ะเขาบอกว่ามันดูใกล้กันมันดูใกล้เคียงกันแล้วมันดูไปในทิศทางเดียวกันซึ่งแฟน comic เขาก็บอกว่าเอ้ยน่าเสียดายมุมนี้นะครับก็คือแบบมันติด horror ติด horror หน่อยแล้วก็ Hellboy มาไล่ล่าผีแล้วไอ้ The Crooked Man นี่ก็อยู่มันเป็นเขาในป่าใช่ไหมแล้ว Hellboy กับบ๊อบบี้โจเนี่ยเขาก็มาใช่ป่ะแล้วก็มาตามหาตรงนี้มีการสืบไปเจอแม่มดนะครับไปเจอไอ้ทอมที่แม่งง่วนอยู่กับกระดูกแมวดำอะแม่งจริงๆแม่งความเชื่อมันโคตรใกล้บ้านเรามากเลยเว้ยคือมันเหมือนโดนคำสาปไอ้กระดูกแมวดำเฮียนี่คือมันติดตัวมันแล้วมันจะทิ้งมันรู้ว่าเฮียแม่งเป็นลางไม่ดีหรือเป็นคำสาปหรืออะไรมันจะทิ้งฟับโยนไปเลยนะแบบเฟี้ยงเป็นบูมมาแรง <laughs> เฟี้ยงกระดูกแมวดำไปแม่งเฟี้ยงไปไกลก็อยู่ดีก็กลับบ้านมาเฮ้ยเฮียตั้งอยู่หน้าบ้านมีคำสาปแล้วคอยสืบคอยอะไร นะครับซึ่ง ถ้าถามผมเลยผมว่าไอ้มุมแบบเฮลบอยคู่หูบ๊อบบี้โจแบบไล่ล่าปีศาจอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามองในมุมของเส้นเรื่องอะนึกภาพถ้ามันเป็นตัวหนังสือแล้วมันเป็นแบบเหมือนมี logline มาใช่ป่ะสั้นๆเฮลบอยปราบปีศาจ The Crooked Man แล้วก็อะไรต่างๆนานามันก็ดูน่าสนใจนะดูน่าสนใจโปรเจกต์สตาร์ทเนี่ยผมว่า core idea มันดูค่อนข้างที่จะแบบเข้าทางตัวไบรอันไทเลอร์ซึ่งแบบไบรอันไทเลอร์ทำหนังเรื่องแบบอย่างไล่ผลงานนะเก่าๆของตัวผู้กำกับไบรอันไทเลอร์ที่ณตอนนั้นทำคู่กับมาร์คเนเวอร์ดีนเนี่ยนะครับในวงการฮอลลีวูดเขาก็ให้ฉายาเลยว่าไทเลอร์เนเวอร์ดีนไทเลอร์เนเวอร์ดีนทำหนังในงบจำกัดตอนนั้นฉายาไทเลอร์เนเวอร์ดีนเนี่ยมันมาพร้อมกับความสามารถในการทำหนังในงบประมาณที่จำกัด แต่ทำให้มันดูสนุกเกินงบแล้วมันได้กำไรอะไร feel นั้นนะครับตอนนั้นไทเลอร์เนเวอร์ดีนคู่หู2คนนี้เขากำกับเริ่มต้นหนังเรื่องแรกก็คือ Crank ตอนปี 2006 ตอนนั้นกำกับคู่กันโอ้โหเป็นที่พูดถึงนะครับเนี่ยคนในฮอลลีวูดเรียกกันเลยไทเลอร์เนเวอร์ดีนไทเลอร์เนเวอร์ดีนโคตรมันอะไรอย่างนี้ซึ่งตอน Crank ปี 2006 เนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นเหมือน passion project ระดับหนึ่งแหละของทั้งคู่นะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยทั้งไบรอันเทเลอร์และมาร์คเนเวอร์ดีนเขาก็ลงมือแบบกำกับเองนะเขียนบทเองด้วยแล้วก็ตอนออกกองอ่ะเขาก็เป็นเหมือน camera operate เองคือถ่ายเองนะครับในกองถ่ายสมมุติมีกล้องอย่างที่ผมไปทราบข้อมูลมาเนี่ย Crank ภาค2ใช้กล้องเหมือน2 unit เองเป็นกล้อง A กับกล้อง B กล้อง2ตัวนะครับกล้อง B ก็เหมือนเป็นกล้องรองที่คอยแถมคอย รับ cut คอยรับอะไรอย่างเงี้ยเสริมจากกล้องหลักไปแต่ไอ้กล้องหลักกล้อง A นะครับตัวไบรอันเทเลอร์กับมาร์คเนเวอร์ดีนเนี่ยเขาก็ผัดกันนะผัดกันตัวไอ้มาร์คเนเวอร์ดีนนี่ก็ถนัดแบบ action shot ใช่ไหมเขาก็ไปถ่าย action shot ไอ้ไบรอันเทเลอร์เขาก็พอได้ไงแล้วเขาก็ไปถ่ายแบบช็อตที่แบบเหมือนเป็น scene talk scene ข้างในที่ต้องปั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปทางนั้นแบ่งรับแบ่งสู้กันทำงานกันด้วย passion feel นั้นตอน Crank ภาคแรกใช่ไหมพอมา Crank ภาคที่2 High Voltage เนี่ยทางคู่กำกับร่วมกันก็ยังได้รับกระแสตอบรับที่ดีอยู่นะ มันเหมือนเป็นการตอกย้ำเลยว่าเฮ้ยไทเลอร์เนเวอร์ดีนนี่คือแบบผู้กำกับหนังแอคชั่นที่ทำหนังเกินงบอะทำหนังเกินทุนอะหมายถึงดูดีเกินงบประมาณอะไร feel นั้นนะครับซึ่งหนังเรื่องต่อมาก็เป็นเมื่อตอนปี 2009 ใช่ไหม Gamer ก็มีคนชอบใช่ป่ะแต่เกมเมอร์ก็อาจจะกลางๆหน่อยคนที่ชอบก็โอเคเขาถูกใจพูดถึงมันจัดอะไรเงี้ยคนที่ไม่ชอบเขาก็แบบกลางๆดูแม่งดูฆ่าเวลา ว่างก็ดูแล้วกันอะไร feel นั้นจน เรื่องที่ น่าจะเป็น จุด พูดว่าจุดแตกหักไม่ได้แต่ว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วกันนะที่ทั้งคู่ได้กำกับร่วมกันก็คือ Ghost Rider Spirit of Vengeance Ghost Rider ภาค2นะครับของ Nick Cage อ่ะตอนปี 2011 ตอนนั้นทั้งคู่กำกับร่วมกันแล้วก็ช่วงเนี้ยช่วงที่กำกับ Ghost Rider เนี่ยจริงๆจะต้องมีกำกับหนังแอคชั่นอีกอยู่เรื่องนึงนะครับผมจำไม่ได้แล้วเรื่องอะไรแต่จริงๆมันจะต้องมีกำกับหนังร่วมกันอีกแล้วก็มีปัญหากับค่ายนะครับค่ายเขาจะทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆนานาทำให้ตัวไบรอันเทเลอร์กับมาร์คเนเวอร์ดีนเนี่ยเขาแบบเหมือนรู้สึกแบบเฮียเหมือนเจอสถานการณ์ที่ ไม่ค่อยสู้ดีอะไร feel นั้นจะได้ทำไม่ได้ทำได้ทำไม่ได้ทำอยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายหลังจาก Ghost Rider Spirit of Vengeance ตอนปี 2011 นะครับทั้งคู่ก็แยกกันทำตัว Mark Neverdean นี่หายไปเลยนะ หายไปเลยนะครับส่วน Brian Tyler เนี่ยก็ได้ทำไล่ๆมาจนได้มาทำ Hellboy The Crooked Man ภาคนี้แหละก็เลยทำคนเดียวหลายๆคนเขาก็แบบโอเคถึงแม้ว่าเหลือ Brian Tyler คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เข้าทางเขาไงเพราะว่าทุกคนจำได้ว่า Brian Tyler คือทำหนังแอคชั่นแล้วคือแม้กระทั่งตอนที่ข่าวออกมาว่า Hellboy The Crooked Man อ่ะจะได้ทุนที่ไม่ได้เยอะนะHellboy The Crooked Man ตอนแรกต้องบอกงี้ตอนแรกเริ่มอ่ะเหมือนกับว่า Hellboy The Crooked Man น่ะถูกพูดถึงเยอะคล้ายๆจะเป็นโปรเจกต์ที่หลายๆคนเริ่มหวังตอนประกาศเริ่มครั้งแรกๆเขาบอกโหแม่งรอดูเลยคนยังไม่ได้พูดถึงเรื่องงบประมาณที่จำกัดหรืออะไรนะคนรู้สึกรอเลยอะไรประมาณนั้นแล้วก็ประกาศผู้กำกับไบรอันเทเลอร์โอ้ยโอเคก็รอดูก็รอดูผู้กำกับไบรอันเทเลอร์ทำบิวอัพเก่งไง เรื่องบทเรื่องอะไรอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่บิวอัพดีอย่างน้อยๆน่าจะมันแน่ๆอยู่ feel นั้นเนี่ยเขาง้างกัน feel นั้นเฮ้ยบทอาจจะไม่ดีอาจจะเป็นหนังดูถอดสมองดูมันๆสนุกสนุกอะไรอย่างนั้นนะครับแต่พอข่าวเริ่มออกสักพักเริ่มแบบเฮ้ย ทุนจำกัดนะ เป็นหนังแอคชั่นแฟนตาซีที่งบจำกัดด้วย มึงแอคชั่นแฟนตาซีกับคำว่างบจำกัดนี้คือมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ เพราะแอคชั่นพอมีคำว่าแฟนตาซีบวกเข้ามาปั๊บมันไม่มีทางงบจำกัดได้อะมันบานปลายแน่ๆ ซึ่งมันดูเป็นปัญหาคนก็เริ่มใจแป้วๆใช่ไหมคนก็เริ่มใจแป้วๆแล้วบวกกับว่าตอนแรกว่าจะฉายโรงด้วยนะตอนแรกว่าจะฉายโรงด้วยแล้วก็สุดท้ายก็ลงสตรีมมิ่งก็เป็นไปอย่างที่ทุกคนเห็นใครได้ไปดูก็จะรู้ว่าหนังแบบยับเยินมากสุดท้ายแล้วนะผมว่าแม่งก็ต้องยอมรับจริงๆว่า Hellboy ของเกียโมเดโตโร่อะตอนนั้นน่ะดูดีจริงๆนะครับอย่างน้อยๆนะภาพจำใน Hellboy ของเกียโมเดโตโร่เนี่ยมันเป็นภาพจำที่ทุกๆคนจำได้ชัดเจนสิ่งหนึ่งที่ Hellboy ของเกียโมเดโตโร่แตกต่างกับ Hellboy ทุกๆตัวที่ออกมาเนี่ยมันคือการที่เรามักจะจำได้ว่า Hellboy เนี่ยจะชอบแบบเหมือนหลุดเดี่ยว Hellboy เหมือนเป็น introvert <laughs> พูด introvert ได้ไหมมันก็ชอบออกไปล่าปีศาจอะแต่มันชอบออกไปล่าคนเดียวใช่ป่ะแบบชอบออกไปล่าคนเดียวหลุดเดี่ยวนะจะชอบใช้แบบเหมือนหมัดขวาหมัดถนัด <laughs> หมัดขวาถนัดซัดปีศาจไปลุยกันดุนดุนต่อยกันแอคชั่นแบบ one on one กับ monster อะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะจำซีนนั้นได้กับอาวุธอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นอาวุธคู่กายของ Hellboy ตอนนั้นก็คือปืนลูกโม่ Good Samaritan ไอ้ปืนลูกโม่ Good Samaritan เนี่ยเป็นปืนคู่ใจ Hellboy แหละนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวเกียโมเดโตโรคือด้วยความที่เขาค่อนข้างที่จะแบบ nerd monster มากเกียโมเดโตโรอ่ะเขาค่อนข้าง nerd monster มากเขาค่อนข้าง nerd Lovecraft เขาไปทางแบบ monster แฟนตาซีเขาเนิร์ดเรื่องพวกนี้มากอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเขาก็เลยใส่สุดเรื่องพวกนี้ดีไซน์ของ Hellboy เอยดีไซน์ของปืนลูกโม่ Good Samaritan ของปืนคู่ใจเราจะสังเกตว่าไอ้ปืน Good Samaritan เนี่ยเป็นปืนที่จริงๆมันดูโอเวอร์หน่อยนะมันดูแฟนตาซีแฟนตาซีหน่อยตามสไตล์เขาเกียโมเดโตโรเขาอยากได้แบบนั้นน่ะเพราะมันดูเวอร์หน่อยนะครับพอเป็น Hellboy ยุคหลังๆมาเนี่ยมันดูไม่โดดเด่นเข้าใจป่ะคือเอางี้ถามง่ายๆนะไอ้ปืน Good Samaritan เนี่ยคุณจำกระบอกไหนได้มากกว่ากัน ซึ่งพูดมาร้อยทั้งร้อยอ่ะก็คือแม่งเป็นของHellboy ของเกียโมเดโตโรตอนนั้นใช่ป่ะนั่นนะครับมันคือข้อพิสูจน์แล้วว่าแบบแม่งมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนั้น ไอ้ความแฟนตาซีแฟนตาซีที่เกียโมสร้างขึ้นให้กับ Hellboy มันก็ดูแบบ ดูดีจริงๆอะไรอย่างนั้นซึ่ง Hellboy หลังจาก ของเกียโมเดโตโรนะปี 2019 ก็ดีอะไรที่ผ่านมาก็ดีเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่พยายามทำคล้ายๆกันก็คือ พยายามอ้างอิงกับ comic มากขึ้นนะครับพยายามโยน Hellboy เหมือนไม่ได้แบบเป็นฮีโร่หลุดเดี่ยวเหมือนเป็น anti-hero หลุดเดี่ยวท้าซัด monster อะไรแบบนั้นอีกแล้วนะครับมันจะเหมือนเป็นทีมล่าปีศาจมากกว่ามันจะเหมือนแบบจับกลุ่มกันไปเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยนะตอนภาคปี 2019 ก็ประมาณนี้นะเป็นทีมนะมี Hellboy ไปกับ คู่หูอะไรอย่างเงี้ยไปซัด monster อะไรโอเคมันยังไม่ได้ชัดเท่านี้ตอนภาคเนี้ย The Crooked Man นี่ชัดเลยชัดเลยนะครับเปิดตัวเป็นทีมเลยคู่หู2คนก็คือเป็น Hellboy กับ บ๊อบบี้โจนะครับแล้วก็มีทีมมาถึงปั๊บแล้วก็เหมือนแบบ มีทอมเข้ามาอีกมีเมียมันอีกที่แม่งไหลเป็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เข้าตาเข้าปากแล้วก็แม่ง <laughs> มาใส่ชุดยางอยู่แป๊บนึง <laughs> นั่นน่ะนะครับแล้วก็ภาคนี้ก็จะเล่นในมุมของการเดินทางเป็นกลุ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการแบ่งเหตุการณ์เป็นเหมือนเส้นเรื่อง2เส้นในเรื่องนะครับวายร้ายตัวหลักที่ Hellboy จะต้องไปปราบก็คือ The Crooked Man ซึ่ง The Crooked Man ในเรื่องเปิดตัวมันคือแข็งแกร่งมากนะครับในช่วงแรกเนี่ย Hellboy ไม่สามารถสู้กับมันแบบ1ต่อ1ได้เลยคือแพ้จัดๆคือเก่งจัดอยู่มานานอะไร feel นั้นเพราะว่า The Crooked Man เขาเล่าว่ามันเป็นปีศาจที่แบบมันอยู่มานานแล้วล่าวิญญาณแลกเหรียญทองอะไรอย่างเงี้ยอยู่มานานสะสมเหรียญทองเยอะพลังเยอะอะไร feel นั้นนะครับซึ่งไอ้เส้นเรื่องที่ถูกแบ่งเป็น2เส้นนะเส้นแรกเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ที่บอกเล่าตัว Hellboy กับทอมซึ่งไอ้ทอมนี่แหละก็มีปัญหาอยู่กับไอ้กระดูกแมวดำนั่น <laughs> แต่ทั้งคู่ต้องเข้าป่าขึ้นเขาไปที่บ้าน คฤหาสน์ Crooked Man ตรงนั้นนะครับเพื่อไปไล่ซัดกับ Crooked Man ข้างบนซึ่งไปถึงนะครับช่วงแรก Hellboy เขาก็โดนป่วนให้เห็นภาพนิมิตเห็นแม่ตัวเองนะครับเข้ามาในนิมิตแล้วก็แม่พยายามโน้มน้าวทุกอย่างเพื่อให้ Hellboy เนี่ยมันฆ่าตัวตายพยายามโน้มน้าวเฮลบอยฆ่าตัวตายกดดันเกือบฆ่าตัวตายด้วยเกือบฆ่าตัวตายจริงๆเลยด้วยแล้วก็ ยังบอกอีกว่าเจ้า คือผู้ที่มีส่วนร่วมในการนำไปสู่วันสิ้นโลกอะไร feel นั้นนะส่วนเส้นเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเป็นบ๊อบบี้โจอยู่กับบาทหลวงนะครับมันจะมีโบสถ์แล้วก็มีบาทหลวงตาบอดอ่ะนั่นน่ะบ๊อบบี้โจไปอยู่กับบาทหลวงนะครับไปพบทางใต้ดินใช่ไหมแล้วก็ลงไปในทางใต้ดินไปเจอปีศาจแมงมุมซึ่งไอปีศาจแมงมุมเนี่ยก็เจอมาตอนเริ่มเรื่องไงก็ซัดกันมาแล้วรอบนึงนะครับตอนนี้มาเจอใต้ดินอีกตัวบ๊อบบี้โจเนี่ยก็ได้มีโอกาสแบบเฮ้ยโดนทักแล้วไงว่าเรามีความสามารถในการใช้เวทมนต์ได้ นะครับบ๊อบบี้โจก็เหมือนได้ใช้เวทมนต์เริ่มต้นใช้เวทมนต์จากเหตุการณ์นี้นะครับสวดใช้เวทมนต์ปั๊บขับไล่มนต์ดำไปจากแมงมุม ส่งผลให้ไอตัว Crooked Man น่ะมันอ่อนแอลง เหมือนสองเส้นน่ะมันเหตุการณ์มันเป็นเหมือน ข้องเกี่ยวกันอยู่พอ Crooked Man อ่อนแอลงปั๊บไอ้ทอมมันก็มีของขลังอีกหนึ่งอย่าง <laughs> นี่เป็นของขลังนะครับซึ่งในเรื่องมันเล่าอยู่ว่า ไอ้ทอมเนี่ยมันจะมีลูกบอลเหมือนคล้ายๆลูกบอลดำๆเป็นลูกบอลแม่มดอ่ะ แล้วไอ้ลูกบอลเนี่ยมันจะมีซีนที่ไอ้แม่มดเนี่ยเคี่ยวส้นตีนเลยไม่รู้เอา ของวัตถุดิบอะ ingredient <laughs> ไปเอา ingredient นั่นนี่มาต้มเคี่ยวกลายเป็นแบบ ลูกบอลศักดิ์สิทธิ์ลูกกรอก <laughs> กลายเป็นลูกกรอกดำๆอันหนึ่งก้อนหนึ่งนะครับไอ้ทอมนี้ก็แบบเฮ้ยเดี๋ยว Crooked Man เริ่มอ่อนแอลงใช่ป่ะยัดลูกบอลนี่ใส่ Crooked Man Crooked Man ก็อ่อนแอลงหนักเลยทีนี้ส่งผลให้ Crooked Man มันก็อ่อนแอมากพอที่ Hellboy มันจะจัดการได้ Hellboy ก็เลยจัดการซัดปิด job พ่วงสำเร็จตอนตายเราจะเห็นว่าไอ้ศพของ Crooked Man เนี่ยมีเหรียญทองไหลออกมา ก็คือเป็นเหมือนนัยยะบอกว่าเฮ้ยแม่งอยู่มานานเว้ย นะครับโดยที่เหรียญทอง1เหรียญเท่ากับดวงวิญญาณ1ดวงวิญญาณก็เหมือนมาปลดปล่อยวิญญาณอะไร feel นั้นที่ผมพูดมาเนี่ยมันยังไม่ได้นับรวมเหตุการณ์แบบ กระดูกแมวดำศักดิ์สิทธิ์บังเหียนต้องคำสาปที่ในเรื่องมันจะมีแม่มดชื่ออีฟี่ไอ้แม่มดอีฟี่เนี่ยมัน เปิดตัวมาด้วยซีนอลังการขี่ม้าพ่อไอ้ทอม <laughs> คือพ่อไอ้ทอมอ่ะโดนแม่มดกิฟฟี่จับไปเหมือนจับไปเป็นทาส feel นั้นนะเสกให้เป็นม้าโดยการที่ไอ้แม่มดอิฟฟี่เนี่ยมันจะมีบังเหียนต้องคำสาปเอาไปคล้องคอพ่อมันพ่อมันก็กลายเป็นม้าแล้วก็ไอ้แม่มดอิฟฟี่มันขี่ม้าก็คือขี่พ่อมันแล้วก็ออกมาก็กรีดกรายแบบ ยั่วค่ะ <laughs> ยั่วค่ะนี่สวยแล้วยั่วค่ะ <laughs> อะไรอย่างนั้นอารมณ์ประมาณว่าไอ้แม่มดอิฟฟี่เนี่ยหา The Substance ไม่เจอถ้าแม่มดอิฟฟี่หา The Substance เจอก็คงไม่คลั่งมนต์ดำแบบนี้ <laughs> ก็คงไป ฉีด The Substance แทนอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่มดอิฟฟี่ก็เนี่ยมันก็ยังมีอีกนะแม่มดอิฟฟี่ใช้บังเหียนต้องคำสาปของพ่อไอ้ทอมมีการช่วยเหลือพ่อมันได้แล้วก็พอตอนหลังอ่ะเราจะเห็นว่าหลังจากที่ Crooked Man มันโดนปราบใช่ไหมสิ้นฤทธิ์ใช่ไหมไอ้คำสาปของอิฟฟี่อ่ะที่แม่งเป็นสาวอ่ะ ก็หายไปอันนี้ผมวิเคราะห์เองนะผมว่า ในเรื่องอ่ะ มันบอกไม่ได้ชัดแต่ก็น่าจะประมาณนี้ก็คือแม่มดอีฟี่อ่ะมันน่าจะทำสัญญามันคล้ายๆกับทำสัญญาอะไรบางอย่างเพื่อแลกกับการที่ทำให้ตัวเองนั่นน่ะ เป็นสาวเป็นสาวมากขึ้นเพราะว่าพอ Crooked Man โดนปราบปั๊บแม่มดอีฟี่กลับมาแก่แล้วก็แบบงงงอ่องอ่องฉันแก่แล้วไม่รู้ทำไงดีทำตัวไม่ถูกไม่ได้กลับร่างเดิมนานกลับร่างเดิมทำตัวไม่ถูกแล้วก็ตอนจบก็จบด้วยแบบเหมือนซีนแบบเขาเรียกจะพูดว่าซีนตลกไหมมันเป็นซีนตลกที่ไม่ตลก แต่มันก็ดูตั้งใจให้มันเป็นซีนแบบตลกกร่อยๆนิดนึงก็คือเอาไอ้บังเหียนต้องคำสาปที่แม่งไปครอบพ่อมันอยู่ตั้งแต่ตอนต้นเรื่องอะตัวบ๊อบบี้โจกับ Hellboy ก็ไปเอาบังเหียนมาครอบไอ้ตัวแม่มดนี่เอาไว้แล้วก็เอาไปผูกไว้ต้นไม้นู่นกลางทุ่งตรงนู้นแล้วเขียนว่าแม่มดนะจ๊ะอะไรเงี้ย ก็ feel นั้นนะครับคือเนี่ยถ้าคุณฟังผมมาถึงตอนนี้คุณก็น่าจะรู้สึกนะว่ามันก็ดูมีเหตุการณ์ให้เราติดตามมันดูมีเหตุมีผลมีวิธีการเฮ้ย The Crooked Man เป็นปีศาจตนหลักนะแล้วปีศาจตนนี้จะปราบได้ต้องไปทำ quest รองก่อนแบบว่าต้องไปหาลูกไอ้ลูกบอลแม่มดไอ้ลูกบอลลูกกรอกนั่นมานะครับต้องไปขับไล่ปีศาจแมงมุมในเหมืองใต้ดินด้วยอะไรเงี้ยโดยที่มาเป็นกลุ่มใช่ป่ะแล้วก็ต้องแบ่งกลุ่มเป็นสองฝั่งไอ้บ๊อบบี้โจก็ต้องไปกับบาทหลวงตาบอดนู่นไปฝึกใช้เวทมนต์ปราบแมงมุมไอ้เฮลบอยนี่ก็ควงลูกโม่ฟุบฟับฟุบฟับลากไอ้ทอมไอ้คำสาปกระดูกแมวนี่มาเอาไปฟุบฟับอะไรเงี้ยนี่ยังไม่รวมเลยนะพวก scene action อย่างเช่นแบบมันจะมี scene แบบไอ้เหี้ยมันก็ดูเหี้ยจนฮานะจริงๆแล้ว Crooked Man มันก็ดูเหี้ยจนฮานะคือแบบไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้เว้ยมันจะมี scene สู้ไม่ได้มันทำไงมันสู้ไม่ได้เหี้ยแม่งมีผีเหี้ยอะไรมันล้อมบ้านล้อมโบสถ์โอ้โหวุ่นวายไปหมดแม่งทำไงดีวะไอ้บาทหลวงแม่งก็เห็นว่าเฮ้ยไอ้ทอมมันมีแบบเหมือนคล้ายๆกระดูกต้องคำสาปกระดูกแมวมันก็มีพลังพอสมควรใช่ไหม บาทหลวงนี่แหละรู้สึกบาทหลวงนี่แหละแม่งมาทำเหี้ยไม่รู้แบบท่องคาถา ได้เลยนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เรารอดจากเหตุการณ์นี้แม่งคว้าพลั่ว <laughs> พลั่วมึงพลั่วดิสพลั่วขาพลั่วมาเอากระดูกแมวดำแม่งเขียนฟืดฟืดฟืดเขียนที่พลั่วนะว่า Ophtus แว่นกรองแสงที่จะช่วย protect สายตาคุณจากแสงสีฟ้าไม่ให้มันทำร้ายและทำลายสายตาคุณและตอนนี้เขากำลังเปิด pre-order แว่นวากุวากุเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะใครที่ไม่ทันสักทีกี่รอบก็ไม่ทันรอบนี้ไปกดให้ทันเด้อเขามีทั้งตัววากุวากุแล้วก็ตัวแว่นกันแดดก็มีไปดูสวยเท่เลท่อ <laughs> และอย่าลืมไปใช้โค้ด WORMMOVIES เพื่อลด100 บาทกันเยอะๆนะครับไอ้บาทหลวงก็เห็นว่ามันมีกระดูกแมวศักดิ์สิทธิ์ส้นตีนนี้อยู่ใช่ป่ะแม่งเอาเขียนที่พวกบึ๊บบึ๊บบวกนี่ตีบวกไง ตีบวกพลั่วไง <laughs> เขียนเป็นรูปไม้กางเขนเขียนเป็นรูปไม้กางเขนฟึบฟึบฟึบอะไรเงี้ยจริงๆมันจะตีแรงกว่านั้นอีกเว้ยถ้าบาทหลวงเฮียแม่งบวกอาจจะไม่พอคูณแม่งเลยคูณ <laughs> แล้วมันเป็นไม้พลั่วมันก็จะกลายเป็นพลั่วเรืองแสงเว้ยเฮลบอยแม่งคว้าพลั่วมาซัดฟัมแม่ง เฮียตายทั้งโคตรอ่ะ <laughs> ผีกี่ตัวอยู่แล้วเป็นตายทั้งโคตรเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่มันก็จะดูบ้าๆบอๆผมดูแล้วผมก็พอที่จะ get อยู่ว่าทำไมฝั่งไอ้แฟน comic นะต่างประเทศอะที่เขาแบบติดตาม Dark Horse Comic มาเนี่ยแล้วติดตาม Hellboy มาตั้งแต่แบบเขาอ่าน comic อ่าน comic อะไรที่เขาพูดกันนะเขาบอกว่าเสียดายบรรยากาศเสียดายอะไรแบบนี้ บางคนพูดเลยด้วยว่านี่ถือเป็น Hellboy ที่ดูใกล้เคียงกับ comic มากสุดแล้วนะอะไรประมาณนั้นคืออารมณ์ประมาณว่าตอนเกียโมเดโตโรก็สนุกแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ถือว่าใกล้เคียงกับ comic ขนาดนั้นน่ะ เข้าใจไหมแต่ว่ามันก็คือเป็น Hellboy ภาคที่สนุกถูกไหมแต่อันเนี้ยคือแม่งเริ่มมีความใกล้เคียงกับ comic แล้วใช่ป่ะแบบเฮ้ยมามีบรรยากาศ horror ทำภารกิจล่าปีศาจแล้วมีภารกิจล่าด้วยนะไม่ได้แบบเดินมาดุ่มๆ Hellboy แข็งแกร่งเว้ยเฮียกูลูกนรกอะไรเงี้ย <laughs> กูมาจากนรกโว้ยอะไรเงี้ยแล้วก็แม่งแข็งแกร่งไล่ซัดคนนู้นคนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นไงก็แบบมีการแพ้ทางโดนปั่นป่วนโดนป่วนแม่ไม่รักอุ้ยแม่ไม่รักเป็นเด็กแม่ไม่รักแล้วก็แม่ปั่นหัวคือจริงๆโดนนิมิตนะของปีศาจนะเข้ามาปั่นหัวบอกเฮ้ยแม่ไม่รักมึงมันลูกแม่ไม่รักไปตายซะไปเกือบฆ่าตัวตายเลยด้วย feel นั้นใช่ไหมแล้วก็มีทำภารกิจต้องทำภารกิจเหมือนคล้ายๆทำภารกิจเพื่อ nerf <laughs> เพื่อ nerf บอสก่อน nerf Crooked Man ก่อนให้แม่งอ่อนแอลง Hellboy ถึงจะเข้าไปปราบได้สำเร็จไอ้ feel นั้น ผมไปดูแล้วผมก็เข้าใจอยู่นะคนที่เขารู้สึกว่าแบบเอ้ยภารกิจที่เกิดขึ้นอีเวนต์เส้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไมค์มิกโนล่าเขาก็พยายามแหละเขียนให้มันอยู่ภายใน setup หรือภายใน setting ที่คิดว่าแฟน comic จะชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นแหละผมว่านะน่าจะด้วยปัญหาจริงๆน่าจะด้วยปัญหาเรื่องการวิธีการนำเสนอผมไม่รู้สิผมอยากจะพูดนะว่า CG ลอยมันก็ส่วนหนึ่งเว้ยแต่ไบรอันเทเลอร์กำกับคนเดียวผมว่าเอาไม่อยู่ สำหรับผมนะผมรู้สึกเอาไม่อยู่เพราะหลายๆครั้งมันจะมีความรู้สึกแบบ เหมือนซีนต่างๆเหตุการณ์ต่างๆมันเหมือนปั้นไม่ถึงอะคำว่า CG ไอ้ CG ไม่สวยอะกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันขับเคลื่อนไปมุมกล้องหรือซีนต่างๆที่ปั้นไม่สวยเนี่ยผมมองว่ามันเป็นคนละเรื่องกันอยู่ นะครับไอ้ CG ไม่สวยคือเราเห็นว่า CG มันไม่สวยถูกไหม CG มันลอยอะไรก็ตามมันแข็งทื่อเป๊ะกระเด้กว่ากันทุกคนน่าจะมองเห็นไอ้เรื่อง CG ไม่สวยเนี่ยน่าจะมองเห็นกันได้ง่ายๆทุกคนอยู่แล้วแต่ไอ้เหตุการณ์ที่มันปั้นแล้วมันรู้สึกว่ามันยังไม่โอเค มันยังไม่กลมกล่อมยังไม่อร่อยเนี่ยมัน จะส่งผลแบบนี้คุณรู้สึกแบบนี้ปะว่า เหตุการณ์บางช่วง มันเหมือนเกิดขึ้นแบบอยู่ดีก็มาอยู่ดีก็ไป แล้วเกิดขึ้นแบบไม่ปะติดปะต่อ บางช่วงก็อืดไปเลยทิ้งไปเลยบางช่วงก็แบบควรจะขยี้กว่านี้ไหมก็ไม่ ก็ตัดดื้อๆทื่อๆไปเลยมีการเชื่อมซีนที่ดูโดดๆแข็งๆแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นการปั้นอะปั้นเรื่องปั้นช็อตปั้นซีนต่างๆที่ผมรู้สึกว่ามันยัง ผมก็เลยรู้สึกไงครับว่าเรื่องเนี้ยถ้าจะ scope ง่ายๆเลยนะก็คือปัญหาหนึ่งอย่างของ Hellboy The Crooked Man ก็คือ Brian Taylor อาจจะเอาไม่อยู่ คนเดียวน่าจะไม่อยู่ ส่งผลให้ เรื่องบทองค์รวมออกมาผมว่าก็เฉยๆนะดูเฉยๆมีบางช่วงจะหลับด้วย จริงๆบางช่วงจะหลับแม่งหนังไม่ดึงดูดสายตาให้เราอยู่กับหนังได้ตลอด ผมลุกไปฉี่ไม่ pause เลยด้วย Hellboy Crooked Man อ่ะคือแม่งไม่สนนะเล่า message ที่อะไรไม่สนเลยด้วย มันไม่ไปติดประต่อมันเลื่อนลอยระดับนั้นเลย นะครับแล้วก็การแสดง ก็ไม่ติดนะ เป็น feel แบบเหมือน overacting หน่อย ไม่ติดผมไม่ติดการดูหนัง overacting เว้ยผมดูได้นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ติดแต่ก็ไม่ได้หวือหวาไงก็กลางๆการตัดต่อ post production อันนี้ติดลบไปเลยศูนย์นะสำหรับการงาน production และงานตัดต่อผมว่าศูนย์อันหนึ่งก็ได้อย่างน้อยๆผมมองว่าชุด Hellboy ที่แจ็คเคซี่เขาใส่อะดูดีกว่าตอนปี 2019 <laughs> ดูดีกว่าบางคนผมเห็นในโลกโซเชียลไอชุด Hellboy ชุดเนี้ยบางคนเขาก็ไม่ชอบนะเขาบอกว่า Hellboy คนนี้มันดูแบบตัวเล็กไป ดูไม่เกรงขามดูไม่เท่เบยเหมือนคุณลุงอะไรเงี้ยเหมือนคุณลุง Hellboy อะ <laughs> ไม่เหมือน Hellboy เท่ๆเหมือนที่เรารู้จักเหมือนที่เราจำได้อย่างตอน ของเกโมเดโตโร่ก็ทำไว้ดูดีไงเขาก็เปรียบเทียบอย่างนั้นว่ามันดูโอ้ถ้าเปรียบเทียบของเกโมเดโตโร่ก็ยังดูสู้ไม่ได้อยู่ดีแต่ผมชอบนะดู real ดีดีไซน์ของมันนะดูเป็นคุณลุงก็คุณลุงอะทำไมมันก็อยู่มาหลายปีแล้วไม่ใช่เหรอ Hellboy มันไม่ได้เพิ่งเกิดปีที่แล้วเมื่อไหร่ <laughs> นี่อารมณ์แบบมันอายุมากแล้วไง ก็ได้ไม่ได้มีปัญหาผมชอบด้วยนะครับ Hellboy นี่ก็ดีไซน์ดีอย่างน้อยงาน art ชุดยางที่เขาทำมา makeup effect อะไรอย่างนี้ก็สวยดีนะครับแต่มันแค่นั้นไง ที่เหลือคือแม่งลอยชิบหายไปปวงงาน production ถ้าพูดถึงลง detail ไปอีก พวกงาน lighting ก็ดูดี night scene ก็จะเป็นการ์ตูนหน่อยไม่ได้ real เหมือนอย่างตอน Wolfman อย่างเงี้ยผมชอบ lighting night scene แบบ Wolfman มากกว่านะบางคนอาจจะรู้สึกมองไม่เห็นแต่ผมรู้สึกว่านั่นคือ real night scene real กลางคืน มึ <laughs> งเข้าใจป่ะแต่ใน The Crooked Man นี่ก็คือเป็นกลางคืนที่แบบเฮียสปอตไลท์อยู่ไหนทำไมมันซึกจ้าซะเหลือเกินครับจานอะไรเงี้ย <laughs> แล้วแต่ก็แล้วแต่คนชอบงาน production พวกนี้มันเป็นงานดีไซน์อ่ะมันก็แล้วแต่ออกแบบใครชอบแบบไหน ก็ไปทางนั้นพวกนี้มันไม่ได้มีข้อกำหนดตายตัวอยู่แล้วว่าแบบไหนถูกต้องหรือผิดอะไรเงี้ยไม่มีแต่โดยรวมนะสำหรับผมเนี่ยให้คะแนน Hellboy The Crooked Man ไว้ที่3คะแนน พูดเหมือนผมจะ enjoy บ้างใช่ไหมแต่ ภาครวมคือมันก็ยังไม่ได้อ่ะคือมันเหมือนโปรเจกต์ที่แม่ง จริงๆแม่งล่มแล้วอ่ะมันจะไม่เกิดขึ้นแล้วด้วยอ่ะ เหมือนทุกคนทำส่งๆเพื่อให้มันจบแล้วอะถ้าใครไปดูแล้วคุณจะรู้ว่าแบบเหมือนทำเพื่อแบบไอ้เหี้ย งบมาแล้วสตาร์ทแล้วก็ทำมันจบๆแล้วกัน on ไป feel นั้นเลยนะผมสัมผัสได้ถึงอารมณ์นั้นเลยนะแต่เหี้ยบท position เรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมก็มองว่ามันอยู่ใน position ที่ถ้าได้ผู้กำกับที่ดีๆได้ผู้กำกับที่แม่ง get point จริงๆเป็น geek Hellboy จริงๆแล้วมาซัดมันเต็มข้อมาทำมาลงทุนแล้วได้งบประมาณที่มากกว่านี้อันเรื่องนี้ก็สำคัญสำหรับหนังแอคชั่นแฟนตาซีเงินสำคัญมาก มากจริงๆผมมองว่าแม่งแค่ค่าชุดยาง Hellboy อ่ะไอชุดเนี่ยพี่มนุษย์แดงของเราเนี่ย <laughs> พี่เบิ้มตัวแดงของเราเนี่ยแม่งก็หมดแล้วป่ะค่า Special Effect ต่างๆแม่งก็น่าจะหมดก๊อกแล้วเหลือไปอีกนิดๆหน่อยๆทำแมงมุมแข็งๆรถไฟแข็งๆไงอย่างที่ทุกคนเห็นนี่ก็น่าจะประมาณนั้นอ่ะประมาณนี้ใครรู้สึกชอบไม่ชอบอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ Hellboy The Crooked Man ย้ำอีกครั้งนะดูได้แล้วใน Max เขาจัดภาคไทยให้ด้วย เผื่อ ทุกคนอยากดูแบบบางคนแบบไอ้เหี้ยแม่งหนัง feel นี้ดูภาคไทยก็ได้หนังซูเปอร์ฮีโร่ Hellboy หลายคนชอบด้วยตัวละครตัวเนี้ยใช่ไหมก็ไปสัมผัสซะหน่อยตัวละครที่เราชอบใช่ปะ มันไม่สนุกเราก็ได้กล้าพูดนะว่าเฮ้ยตอนเกียร์โมเดลโตโรเราจะได้จัด tier list ได้สมมติมีคนถามชอบ Hellboy ตัวไหนมากที่สุดครับอ๋อยังไงก็ต้องเป็น Hellboy ของเกียร์โมเดลโตโรครับชอบสุดแล้วอะไรเงี้ย นะครับส่วนดีไซน์ Hellboy ที่เกลียดสุดก็ตอนปี 2019 นะเกลียดสุดเลย <laughs> เหมือนเป็น Hellboy นอนดึก <laughs> ตาโบใช่อะไรอย่างนั้นแล้วก็ อย่าลืมนะ Ophtus เขาเปิด pre รอบสุดท้ายแล้วเขาแจ้งมาเป็นรอบสุดท้ายจริงๆนะครับใครสนใจตัววากุวากุนะครับลองไปเช็คกับทาง Ophtus ก็ได้ดูว่ายังทันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าลืมนะครับไปใช้โค้ด WormMovies ลด100 บาทด้วยนะครับภาพยนตร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่โคตรทับใจหรือเหี้ยจับใจก็ตามมันจะตามหาคนที่คุยกับมันเสมอคุณจะรู้ได้ไงครับก็ต้องไปดูด้วยตาคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันคุยกับคุณหรือเปล่าสำหรับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ